ซึ่งเจ้า Rock Tumbler จะช่วยขัดหินหยาบๆนะคะ ให้กลายเป็นหินเงาๆสวยๆ
นี่หน้าตาหิน อุ้ยมนขึ้นเยอะเลยดูดิ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel เอาละค่ะ และในวันนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวจุนจุน เราอยู่กับ National Geographic นะคะ Rock Tumbler Starter Kit Rock Tumbler นะคะก็คือเซตอุปกรณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยได้ขัดหินทำหินออกมาจากหินดาดๆกลายเป็นหินสวยๆกลมๆอาจจะงงว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเจ้า Rock Tumbler ตัวนี้นะคะจะช่วยขัดหินเนี่ยจากหินหยาบๆนะคะ ให้กลายเป็นหินเงาๆสวยๆด้วยการหมุน การหมุนยังไงนะคะ ต้องขออธิบายเพิ่มเติมว่าคำว่า rock เนี่ยคือก้อนหินถูกไหมคะ แต่คำว่า tumbler เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถแปลได้หลายอย่าง หรือว่าถ้าเกิดคุ้นกันมากที่สุดก็คือแปลว่าแก้วน้ำที่ไม่มีหูจับพวกแก้ว tumbler ที่เก็บความเย็นอะไรอย่างนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะซึ่งลองนึกภาพนะคะที่มันไม่มีหูจับใช่ไหมเวลามันมาวางขวางๆอ่ะมันก็จะกลิ้ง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 ได้ถูกไหมคะดังนั้นแล้วตัดภาพมาที่ tumbler ตัวนี้เนี่ยมันก็กลิ้ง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 ซึ่งเจ้าการหมุนของ tumbler ตัวนี้เนี่ยแหละจะทำให้หินหยาบๆกลายเป็นหินที่สวยงามมากๆได้ยังไง วันนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยค่ะ ตอนแรกอะซอฟอยากจะซื้อเซตที่เป็นแบบเซตจริงจังมาทุกคนคะแล้วเราไม่เคยลองเราเลยรู้สึกงั้นเราลอง starter kit ก่อนนะ จะได้รู้ก่อนว่าชอบไม่ชอบ ถ้าชอบถูกใจค่อยไปกันต่อได้ อุ๊ยมีอุปกรณ์มาเพิ่มเติมด้วยค่ะทุกคน ก็จะมีคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะใช้งานอย่างไรอะไรอย่างไร แล้วก็มีข้อมูลของหินแต่ละชนิดที่เราได้มาด้วยอุ๊ยสวยมากอาทิตย์นี้สวยอย่างนี้ด้วยอ่ะแล้วก็มีในกล่องนี้ค่ะดืดๆว้าวปลั๊กไฟ ตัวถัง tumbler หูถังหนักนะเนี่ย ตัวแท่นสำหรับใส่ tumbler ตัวนี้ นี่มันน่าจะต้องวางอย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ ผงสำหรับขัดก้อนหิน 4 step อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวนะฉันแกะมาทั้งหมดเนี่ยฉันยังไม่เจอก้อนหินเลยอะหรือก้อนหินอยู่ในนี้ ทุกคนคะเปิดมาไม่เจอนี่คือจบคลิปเลยนะคะเพราะดิฉันก็ไม่มีก้อนหินเหมือนกันอ้าวเอ็ดดี้ เอ็ดดี้จะเข้ากล่อง ทุกคนดู เปิดประตูบ้าน <laughs> ทุกคนถ้าแกะแล้วไม่มีก้อนหินอยู่ข้างใน มันก็จะใจร้ายไปหน่อยป้า starter kit อะ1 2 3รอดก็ทุกคนก้อนหินอยู่ข้างในก็ว่าทำไมมันหนักจังเลย ขั้นตอนที่1นะคะเราใส่ก้อนหินลงไปนะคะพร้อมกับผงซอง step 1ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเติมน้ำเนี่ยให้พอดีเหนือหินนิดนึงปิดฝาแล้วก็ใส่เครื่องเสียบปลั๊กนะคะเพื่อให้แบบมีไฟ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปดูช่วงเวลาที่แนะนำสำหรับการ tumbling นะคะคือการกลิ้งมันกลิบ step ที่ 1 3-5 วันทำจนกว่าก้อนหินเนี่ยจะไม่มีขอบคมให้มันมนทั้งหมด วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 จะให้ใช้ซองที่ 2 และซองที่ 3 และซองที่ 4 จะเป็นวันที่ 7 ถึง 10 จะมีใครมีเวลาทำไหมกับ 10 วัน <laughs> รู้สึกคิดถูกที่ไม่ซื้อตัวเต็มมา เขาบอกว่าจริงๆแล้วหินที่มัน polish ที่มันเงาเงาสวยๆอ่ะเราสามารถพบเห็นได้ตามธรรมชาติ แต่ว่าโปรดจำเอาไว้ว่าทะเลแม่น้ำเนี่ยใช้เวลาหลายพันและหลายล้านปี แต่สิ่งนี้ที่เรากำลังทำเนี่ยคือการเร่งระยะเวลาขั้นตอนตรงนั้น จงจำไว้ว่าการอดทนเนี่ยจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยดีที่สุดสำหรับคนที่สามารถรอเขาได้ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ถ้าวันหนึ่งเขาผ่านมาเห็นและอยากจะสนับสนุนคลิปให้เรารีวิวแล้วก็จะดีใจมากเลยนะคะ ก็คือว่าของทุกชิ้นที่เป็นชุดการเรียนรู้แบบนี้ของ National Geographic รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเอาไปสมทบทุนให้นักวิจัย นักค้นหา นักผจญภัยที่คอยดูแลโลกของเราอะเดี๋ยวซอฟจะใช้เวลาในการถ่ายคลิปนี้เนี่ย10 วันหรืออาจจะนานถึง 1 เดือนนะคะ ก็จะเก็บบันทึกเอาไว้จะทำจนกว่ามันจะออกมาสำเร็จเสร็จสวยงาม ชอบมากเลยที่เซตนี้เขาบอกว่าเราต้องมีความอดทนนะคะ เพราะฉะนั้นซอฟจะอดทนแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเพลิดเพลินกับคอนเทนต์นี้ไปด้วยกันนะคะ มาเรามาทดลองกันเลยดีกว่า นี่คือหน้าตาหินแบบ before นะคะ ต่อมาเราก็จะเก็บก้อนหินเนี้ยใส่เข้าไปในเจ้า tumbler ของเรา มีอันนึงเหมือนอาร์ทิมิสด้วยทุกคน อันกระจิ๋วหริว ขัดไปขัดมาจะเหลือก้อนแค่ไหนอะเท่าเม็ดข้าวแน่เลยว่า เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราจะใช้ซองนะคะแบบ step ที่1นะคะ ให้มา step ละซองเองนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็เทใส่ลงไป อุ้ยมันคือผงอะไรมันดูสวยจังงานในกล้องเห็นไหมคะ หรือว่ามันเป็นกระดาษทรายเวอร์ชั่นเป็นผงป่ะ ไว้มาขัด เออก็ไม่แน่นะ เพราะว่ามันเหมือนอะขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะลบคมหินก่อน จากหินเหลี่ยมๆขรุขระเมื่อกี้เนี่ยออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรารู้กันนะคะ นี่คือหน้าตา before นะคะนี่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะใส่น้ำนะคะลงไปให้พอดีตัวผิวหิน ปิดฝา โอเค เสร็จแล้วเราก็จะวางใส่แบบนี้ เฮ้ย น้ำมันหยด น้ำหยด น้ำมันไหลนะ อ่ะ เราจะพันเทป เราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะทำการ tumbling แบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ อีกประมาณ 3-5 วันเราจะไม่มั่นใจว่าประมาณกี่วัน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันกับผลลัพธ์นะคะ เพราะฉะนั้นหมุนเลยค่ะ วู้ฮู้ พร้อมไหมมาดูใกล้ๆนะ 1 2 3อุ๊ยแน่นจัง อุ้ยตกใจ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่หน้าตาหิน อุ้ยมนขึ้นเยอะเลยดูดิ เห็นปะเดี๋ยวเราต้องล้างก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่กลับเข้าไปใหม่พร้อมกับผงซองที่2นะคะ เดี๋ยวซอฟล้างหินรอบแรกให้ดูก่อนนะคะ ปิดฝาเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาใส่บนแท่นนี้เหมือนเดิมนะครับผม พอชึบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะให้เขาหมุนต่อ ปล่อยหมุนอย่างเงี้ยไปประมาณสักอีก 3-4 วันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่า step รอบ2จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ในที่สุดค่ะ เราได้ปลดปล่อยอิสรภาพสักทีนะคะ หลังจากที่เราหมุนอย่างนี้เนี่ยมา 4 รอบใช่ไหมคะ คือซอฟมีถ่ายตอนรอบแรกที่เปลี่ยนเนาะแล้วหลังจากนั้นคือขั้นตอนการทำงานมันก็เหมือนกันนะคะซอฟก็เลยไม่ได้ถ่ายบันทึกมาเพิ่ม แต่ว่าก็คอยเปลี่ยนอยู่ตลอด เกือบเดือนเลยนะคะทุกคน <laughs> ต้องบอกว่าเป็นคลิปรีวิวที่แบบใช้ความอดทนพยายามและยาวนานมาก และ 1 เดือนที่ผ่านมานั้น เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าค่ะ นี่เลย พร้อมไหมล่ะ ตื่นเต้นนะทุกคนจำภาพหินตอนแรกได้ไหมคะ ตัดไปนิดนึงนะคะ หินตอนแรกค่ะ มันหยาบมันแข็งมันเหลี่ยมมันขรุขระเนาะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาดูผลลัพธ์กันครับเจิดมันจะไม่กระชอกใช่ไหมเฮ้ยแน่นมาก เอามันดึงขึ้นเหรอคะพี่เปิดให้หนูหน่อยได้ไหม <laughs> เริ่มไม่มั่นใจ อู้ ขอบคุณค่ะอุ๊ยมันมีผงอะไรออกมาด้วยอ่ะเราจะเทออกมาดูหินของเรากันดีกว่านะคะพร้อมนะคะ1 2 3อุ้ยกรองหินนี้ไม่ออกมา หินจ๋า หินสวยๆอุ้ยวันแล้ววันแล้ว อุ้ยเม็ดมันเล็กลงไปเยอะเลยนะเนี่ยนี่หน้าตาหินนะคะเดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดล้างน้ำกันนิดนึงนะคะซึ่งอันนี้เป็นน้ำประปานะคะไม่ใช่น้ำดื่ม ขออนุญาตล้างหิน เอาละค่ะทุกคนนี่คือก้อนหินของเรา อุ้ยสวยงามมากตัวเธอ กลับมาดูกันต่อนะคะนี่หน้าตาหินที่ซอฟลองเรียงนะคะให้คล้ายๆกับตอนก่อนหน้ามากที่สุดนะคะผลลัพธ์ที่เห็นเนี่ยมันสวยงามเยอะขึ้นมากจริงๆค่ะทุกคนต่อมาเนี่ยเราจะมาทำเครื่องประดับกันต่อนะคะก็ในเซ็ตเนี่ยเขาจะมีตัวที่ทำสร้อยมาให้ทำพวงกุญแจทำต่างหูนะคะรวมไปถึงแหวนด้วยคือตัวนี้พวกนี้เราสามารถไปหาซื้อเพิ่มเติมเองได้นะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อเซ็ตใหญ่อะเขาก็จะมีมาให้เหมือนกับเยอะขึ้นนะถ้าซอฟจำไม่ผิดนะคะต่างหูก่อนต่างหูเม็ดไหนดีเม็ดนี้ไหมนี่นะคะเฮ้ยปืนกาวปืนกาว จะแข็งแรงอยู่พอไหมเนี่ยเฮ้ยติดแล้วอยู่แล้วแน่นแล้วอันที่หนึ่งอุ้ยซอฟติดสูงไปแน่เลยอะทุกคนซอฟติดสูงไป เอ้าขึ้นออกได้เลยเหรอปืนกาวเอาไม่อยู่นะคะเดี๋ยวซอฟขอเปลี่ยนชนิดกาวก่อนนะคะเดาว่าน่าจะต้องใช้กาวร้อนคืออันนี้ถามว่าร้อนไหมกาวอันนี้ก็ร้อนนะแต่กาวร้อนมันจะเป็นกาวชนิดหนึ่งที่มันจะเหมือนน้ำใสๆนะคะแต่ว่าเวลาโดนมันจะร้อนแข็งปิ๊กเลยนะคะก็ติดพื้นผิวได้มากกว่ามาแล้วค่ะ hot glue นะคะมันจะเขียนเลยว่ากาวร้อน เท่อะเท่ระเบิด เป็นเครื่องประดับทำเองที่เท่มากต่อมาเราจะทำอะไรดีนะ เอ้าเอ๊ะจุ๋ม จุ๋มจ๋ามาไงอะไม่ได้แม่ตากอยู่จุ๋มจะมาปัด ไม่ได้ ดุ๋มมาบังกล้องแม่อีกแล้ว ชื่อหนูเปลี่ยนทุกคลิปเลย เดี๋ยวจีเดี๋ยวจุ๋มเดี๋ยวจ๋าเดี๋ยวดุ๋มหนูชื่ออะไร อ๋อชื่อเอ็ดดี้มันจะแบบองศาตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวจี้เราจะวางยังไงดี มุมนอนมุมตั้งมุมทะแยง สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีเดียวนะคะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จะใช้ปืนเก่าไม่ใช่ สิ่งที่จะใช้ hot glue สิ่งที่จะใช้กาวร้อนเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะวางกาวร้อนเก็บไว้ก่อน ต่อมาคือพวงกุญแจนะคะ กับสร้อย ซึ่งค่อนข้างจะตื่นเต้นมากเลย เอาสร้อยกันดีกว่าสร้อยเนี่ยซอว่าต้องเม็ดนี้แล้วไหมใหญ่ขนาดนี้ สีชมพูก็สวยนะ แต่ซอว่าสีนี้ดีกว่าเนาะหรืออันนี้ดี ดีไปหมดเลย เม็ดนี้ละกันน่าจะค่อนข้างเด่นชัดนะคะ วิธีใส่แล้วก็ง้างสปริงออกมาอย่างนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ค่ะฮันน่าเป็นจี้สร้อยคอหินธรรมชาติจาก National Geographic เท่มากเลย ฉันจะอยากจะใส่ให้ดู นี่ ปรับระดับความยาวได้ด้วยนะคะสร้อยเนี่ย ถ้าเกิดมองจากด้านหลังนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ กล้องสองมันก็จะเป็นแบบห่วงโซ่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลือกได้ว่าอยากจะได้สั้นติดคอจะยาวลงมานะคะ เลือกได้นะคะ ตรงนี้ โอเค สมมติซอฟใส่ตอนนี้ซอฟปรับเป็นห่วงขนาดกว้างสุด เฮ้ยเข้ากับชุดเสื้อผ้าเหมือนที่ฉันคิดมาแล้ว ดีจังเลยอ่ะ ต่อมานะเรามาดูที่พวงกุญแจ ซอฟจะทำแบบที่ซอฟเห็นมาว่าทำได้นะคะ แล้วซอฟก็ Amazing มากก็คือเอาอันเล็กๆเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน คืออันที่เล็กมากๆเลยอย่างเหมือนเม็ดดำๆที่เหมือนยาอมอันนี้เนี่ยก็อาจจะหลุดออกมาจากวงสปริงนะคะ แต่ว่าเราก็ลองเลือกอันที่มันแบบ พอจะอยู่ข้างในได้อะ มาอยู่รวมๆด้วยกันมันก็สวยนะ เสร็จแล้วเจเดน อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบใส่ก้อนหินเอาไว้เยอะๆนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งมันดูแบบมี detail gimmick เนาะ หรือจริงๆนะอันเล็กๆอะไว้ใส่ขวดโหลขวดแก้วอันเล็กๆอะซอว่าก็น่ารักเหมือนกันนะ ให้เป็นของขวัญอะไรอย่างนี้ โอ้น่ารักอะชอบ โอเคค่ะ เราได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ตอนนี้เนี่ยกาวตรงนี้น่าจะแห้งแล้วล่ะ แข็งแรง ลองสวมแหวนดีกว่านะคะ โอ้ย น่ารัก โหยังมีอีกหลายเม็ดเลยอะลองนึกซิว่าแบบเป็นหินเป็นแหวนเต็มไปหมดเลยนะน่ารักนะน่าจะเท่มากเลยซอฟว่า หรือต่างหูดีกว่า เรามาลองต่างหู เฮ้ยเป็นไงบ้างอะเราอยากเห็นตัวเองจังเลยเราขอดูโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ เฮ้ย น่ารักนะเนี่ยขึ้นอยู่กับการแต่งกายนะคะ หรือว่าเราจะแบบอีกด้านหนึ่งก็ได้นี่อีกด้านหนึ่งใส่สองข้างไม่เหมือนกันอย่างนี้ก็ได้นะ ก็เท่ดีก็แฟชั่นนะคะ แล้วก็มีสร้อยด้วย เฮ้ยชอบชอบค่ะ น่ารักไหมคะทุกคนพูดคำว่าน่ารักกี่รอบแล้วในคลิปเนี้ย <laughs> เย้ เอาละค่ะ และนี่ก็คือการรีวิวของพวกเราในวันนี้นะคะ กับ Rock Tumbler Starter Kit โอ้เป็น starter kit ที่เปิดใจมาก ถ้าใครโดนใจนะคะ ก็สามารถไปซื้อเป็นเซ็ตใหญ่ๆได้นะคะ ที่มีหินเยอะขึ้น มีส่วนประกอบให้เราทำประดิษฐ์ต่างๆ ได้มากขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือเจ้าตัว tumbler เนี่ย นี่เป็นเวอร์ชั่นแบบ beginner ถ้าเป็น หนีบหางใครวะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันแบบมืออาชีพนะมันจะอลังการมากเลยค่ะทุกคน ถ้าชอบการรีวิวของซอฟในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ อยากเห็นซอฟรีวิวเนี่ยพาอะไรมารีวิวอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกซอฟได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้ายังไม่รีบไปไหนนะคะ ดูซอฟรีวิวย้อนหลังตอนอื่นๆเนี่ยกดดูได้ที่ตรงนี้เลย อย่าลืมกดติดตามช่อง softpomzchannel ด้วยนะคะ หรืออยากจะแวะดูคอนเทนต์อื่นๆ สนุกๆ อีกเพียบ ก็ตามดูได้ที่ช่องซอฟปอมเลยค่ะ กดดูได้ที่ตรงนี้นะคะ หรือแวะเข้าไปดูที่ช่องหน้าช่องซอฟปอมกดที่ตรงนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งสองช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่างหูสวย